สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรม นำโชคนะครับในวันที่ 12 กันยายน 2564 นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายนะครับเนาะเซียนสมชายมันจะฟันธงให้เลขตัวใดโค้งทุดท้ายในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 แอดมินก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของเซียนสมชายอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564เนาะครับเนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคไม่เด้อครับเด้อ
ไปว่าเอามาน้ำโนแมนเพิ่นบาดเจ็บน่ะ
ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ถ้ามึงถือหวยมึงเอาพวงมาลัยมาให้กูเด้อว่าสัตว์ระวางสัตว์เด้
อืม
ในความฝันน่ะบ่
บัวแล้วตัวเป็นๆนี่เนาะ
อืม
ผู้ใดอยู่ในพระอาจารย์เนี่ย
ที่เพิ่นถือกูกี้เนี่ยสามตัวสามตัวตรงๆลอยคุณลอยนั่นไหม
ผู้หญิงผู้นั้นน่ะบ่
เออ
ก็จำได้อยู่อันผู้อันขายหอยน่ะบ่
เออนั่นแหละ
เออเออเออ
คอยไปบอกว่าเพิ่นได้ตัวดีฝันดีก็มาบอกแน่ว่าซั่นมา
ค่ะ
เพิ่นเลยบอกว่าไอ้มันมีอยู่สี่ตัวเพิ่นว่า
อืม
มีอยู่สี่ตัวเพิ่นให้มาแล้วสี่ตัวมีเจ็ดมีศูนย์มีสองมีสี่เนาะในสี่ตัวเนี่ยมึงจับใส่กันรวดว่าซั่นว่ามึงถือแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่บัดที่มันตุ่งของผมสามตัวพุ่นเนาะบ่ตรงแต่เจ็ดเนาะ
ในงวดนี้แม่นบ่
ในงวดเนี่ย
ในงวดวันที่สิบหกนี่เนาะ
มึงถือเกิดมึงอย่าลืมเอาพวงมาลัยมาให้กูเด้อระวังซั่นเด้
อยากได้พวงมาลัยแม่นบ่
เพิ่นจะเอาพวงมาลัย
เพิ่นไปไหว้พระบ่ถามแล้วมาถามหาพวงมาลัย
ของรักษาเพิ่น
อ๋อเพิ่นมีของ
อ๋อ
เพิ่นมีของ
อ้าวก็เป็นตาตามใช่ปะก็บ่ตามให้แหน่ให้ไปตามได้บ่
เพิ่นว่าได้ไอ้เพิ่นว่าไอ้ว่าเจตังเพิ่นอยากมาถ่ายอยู่แต่บ่ว่าบ่ว่าว่าซั่นว่า
เพิ่นบ่ให้ทาย
เพิ่นบ่ให้ถ่ายนะ
ค่ะ
งวดว่าหันกับเขาฝันผัวเพิ่นเนาะบอกสามตัวตรงๆเนาะถือเป๊ะเนาะ
งวดบางอย่างหั่นน่ะ
เออว่างั้นจ้ะ
เพิ่นถือปีนี้อาทิตย์
ถือสามตัวตรงๆเนาะ
ข้อยก็ถามเจ้าอยู่เนาะ
เออนั่นแหละ
เจ้าหั้นบ่ได้บอกเนาะเพิ่นมาบอกตอนใดหั่นนี่
อืม ค่อยไปเด่นน้ำเพิ่น
แล้วบอกเจ้าตอนใดเจ้าคือบ่บอกข้อยเด้
บัวเขางวดนี้เด้นี่
ฮะ
งวดนี้
งวดใหม่
งวดนี้บอกแล้ว
งวดนี้งวดนี้กันเจ็ดศูนย์สองสี่ดินะสี่ตัวเนี่ยจับใส่กันด้วยว่าสัตว์มันว่า
อ๋อ เจ็ดศูนย์สองสี่
อืม
งวดที่แล้วแล้วถึงสามตัวตรงบ่
สามตัวตรงๆเลยบริกราฟเลยตรงๆตึงเด่นเลย
ปาด
เพิ่นว่าเพิ่นกราบหัวบนนอนเด้เพิ่นว่า
เออ มันมีของรักษาอันไหม
เพิ่นมีของรักษา
อืม
อืม
เพิ่นว่าอัน
ของรักษาบอกเพิ่น
ทุนฮอนก็เบิดแล้วขอทุนของนอนแน่เพิ่นว่าจังซี่
เออ
เพิ่นอธิษฐานขอกับเจ้าที่เพิ่นเนาะอันนี้เนาะ
เออ เอาเพิ่นเลยถือ
บัดทีนี้ผัวก็เลยฝันบัด
อืม
บ่มีบ่อันนั้นอีกแล้วข่อยไอ้ข่อยถามย้ำเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ข่อยว่ามันมันมันตัวเว้ามันบ่แม่นเพิ่นแหละแหมข่อยเลยถามย้ำตัวใดก็ว่าซั่นกูให้มึงเทื่อเดียวแล้วนะมึงได้มึงจำได้มึงก็ได้มึงจำบ่ได้มึงก็บ่ต้องเอาว่าซั่นว่า
อืม
ข่อยถามย้ำเพิ่นว่า
เพิ่นตอบขึ้นแบบนั้นเลยแม่นบ่
เออมันตอบขึ้นว่า
เพิ่นให้เทื่อเดียวครั้งเดียวจำให้ได้
เออ มึงจำได้ มึงก็ได้ มึงจำบ่ได้กูให้มึงจำอยู่แล้วว่าซั่นมันได้หกได้ห้าได้แปดกับสามตัว สามตัวมันมีห้ามีหกมีห้ามีแปดถ้ามันออกตัวนี้นะ
ค่ะ
สามสามารถซื้อติดได้เหมือนเลย ผมว่ามันมันมันจะเข่าสามตัวอยู่หมดเนี่ยผมมั่นใจตัวนี้ถ้ามันมาตัวนี้ตอนใดย่ามใดนะเลขติดมันหลักร้อยก็คือตัวนี้ซุ่มมันนี้ทันทีเลยนะเพราะว่าทางเที่ยวมันมันมันเป็นเลขซุ่มมันนี้ไหมถ้ามันออกสามศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยมันจะเป็นหกติดหาติดแปดติดทันทีเลย
ค่ะ
ถ้ามันออกสามศูนย์นะแต่
อืมครับ
เลขงวดนี่ผมคิดว่าเข่าบกผมว่าในต่ำบนล่างเลยงวดนะผมมั่นใจครับ
ค่ะ
เป็นอย่างจังมั่นใจที่มันฝันดีทั้งผัวทั้งเมียไหม
ประกอบความฝันดีอีก
เออมือขึ้นกับฝันว่าปีงกัดอีก
โอ้คนฟันแบบนี้เจ้าเลขเขาคือเก่าได้เนี่ย
มือวันก่อนนี่ฝันเมียฝันว่านี่อีตัวนี่ถือมีดบาดมือเลือดเต็มมือเลย
ตัวน้อยนี่
เออ เนี่ย
อ่าจะได้รับทรัพย์บ่เนี่ยฮะ
ถ้าฝันลักษณะนี่มันที่มันจะได้จับเงินแหม
คันฝันเห็นเจ้า
อ๋อจะได้รับทรัพย์
เออ
ฝันเห็นเลือดกับฝันเห็นอันปิงนี่แมันบ่
เออ ผมก็ถึงว่าผมฟันดีหัวผมผมเกิดว่าหัวผมเข่าแล้วล่ะ ผมก็เลยคิดอย่างสีนะงวดนี้ผมให้ติดซีกับหาไว้เด้อผู้ใดซื้อเลขติดซีกับหานี่บ่ค่อยขาด
สี่กับห้า
ผู้ใดติดสีกับหางวดนี่แห้งวิ่งนี่คือแห้งโอกาสแห้งเขาละเลยแม่นบ่
แม่น ไอ้แกมเอาไอ้ไม่จิกพอไปเลย
นี่น่าวางอย่างหนึ่งอ๋อตัวนี้
ข้างล่างมันบ่มีหา
ลาวเสียงเพลงลงในลูกนิดนึง มันติดลิขสิทธิ์ เอาเสียงลงเนี่ย
ข้างล่างมันบ่มันบ่มีไอ้มันมันเออข้างบนมันบ่มีหาเด้อครับเด้อข้างบนมันสิมีแค่ติดซีอยู่ซ้ำนี่เด้อข้างบนก็ให้เน้นผมมักศูนย์เนาะก็เรียนซ้ายศูนย์ไป แต่ผมให้อยากให้ติดซีสองตัวนี้ไว้นํข้างบนนะ
ค่ะ
ข้างบน
ศูนย์สี่กับสองสี่ป่ะครับ
แม่นครับ เพราะว่าเลขงวดนี้มันสิมีซีกับหายืน
ครับ
ยืน
ผมมักซีกับหา
ยืนพื้นเลยบ่
ยืนพื้นไว้เลย
ทั้งบนทั้งล่างบ่
ข้างบนมันบ่มี แม่นครับ ข้างบนน่ะมันบ่มีหากับมันมีแต่ข้างล่างเนาะหาก็ให้ยืนไว้ก่อนเลย
ค่ะ
ข้างล่างก็เล่นซ้ายผมให้ตัดออกไปเลยเลขเลขอย่างนี้ มันจังสิเหลือหน่อยหน่อยแต่ผู้มาก็จัดไปซื้อถ้าซื้อเมดนี่ผมว่าเปอร์เซ็นต์ถือหลายนะตัดตัวนี้ออก
เจกตองนี่บ่
เออ แล้วบัดที่นี้มันสิย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวข้างล่างนะ
ครับ
ค่ะ
มันสิย่างหน่อยหน่อยบัดที่นี่ข้างบนคือกันให้ตัดตัวนี้ออกไป มันสิย่างหาตัว
ค่ะก็บ่ถือว่าบ่หลาย
แมนครับ แต่วันนี้ผมว่าเข่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อเพื่อต่ำทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ผมคิดว่านะบ่น่าพลาดลักร้อย ในใจผมผมมักตัวนี้สูงกว่าหมู
หกนี่บ่ครับ
หกครับ
ค่ะ
เอาหกใส่หลักร้อยเลยแมันบ่
อืมผมเคยถือรางวัลในเกือบถือรางวัลที่สอง
เดี๋ยวจะพาลูกเดี๋ยว
มันเคยออกอหย่างนี้ละมันหกศูนย์สามนี่ละมันถือมันที่
จะพาเอาเสียงใส่เนี่ย
ครับ
เสียดกันที่ซ้ำนี่ละ
คลิปก่อน
ถ้าถ้าหกไอ้ถ้าศูนย์สามมามันสิติดซุมนี่แม่มานำทางเที่ยวมันก็คือนี่ตัวที่จับหลักร้อยมันก็สิมีจังซี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าบ่พลาด อย่าลืมแค่ว่าติดสี่กับหาไว้งวดเนี่ย
อืม
บ่พลาดดอก
สี่ห้าติดไว้เลยใครไม่อยากพลาด
เออ สี่หานี่บ่พลาดเลขมาจังไดก็มา
มาแน่นอนบอกสองตัวนี้ ครับ
ทั้งบนทั้งล่างบ่คะ
ทั้งบนทั้งล่าง บนมันบ่มีหานะบ่มันมีแต่สี่กับนี่แหละให้เรียนสอง
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
ข้างล่างกับนั่นแหละมันก็จะมีอยู่หกตัวหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ห้าหกหกตัวนี่ผมคิดว่างวดเนี่ยบ่ถือแต่เสาหัวว่ะ
โอ้มั่นใจครับงวดนี้
ผมมั่นใจกับงวดเนี่ยเพราะว่ามันฝันประกอบมันฝันดียินไหม
ครับ ครับ
เส้นมั่นใจคักนะคะท่านผู้ชม
สามตัวนี่ก็แล้วแต่ดวงล่ะเพราะว่างวดเมื่อกี้มันหลุดงวด
ครับ
สามตัวกัน
นี้ผมเลยบ่กล้าฟันธงปานใด
ให้จับมาใส่เอาเพิ่นว่า
ให้เออให้จับใส่ซุ่มนี่แหละแต่เขาผมมักตัวเนี้ย
เป็นหกศูนย์สามสิบ่ครับ
แม่นครับผมผมมักตัวนี้
อ๋อครับครับ
ในใจผมผมมักอะนะ
หกศูนย์สาม
ผมมักตัวนี้
ห้าศูนย์สาม แปดศูนย์สามไปยังสันบ่ค่ะ
ครับ ข้างบนมันบ่มีหาเนาะมันมีแต่สีเนาะถ้าเรียนสายนี้ไปติดสีไว้น่ะงวดเนี่ยติดสีติดหาไว้
ค่ะ
หกศูนย์สี่ โอ้ ตัวนี้ของพระอาจารย์อันนั้นบอกเลยพระอาจารย์วัดป่า
ครับ
สูตรหวยคำนวณเพิ่นสิบเจ็ดงวด
มันดังบ่รู้ศูนย์สามมันน่าจะดังนะ
ครับ
งวดนี้บ่น่าจะดัง
ครับ
งวดนี้บ่ดัง แต่ว่าศูนย์สี่สี่เลขสี่นี่ดังอยู่งวดนี้
เออ เด็กสีดัง
ค่ะ ดังอยู่ค่ะ ติดเอของไออาจารย์วัดป่าเพิ่นถือมาหลายงวด
นี่แหละ
ปีนี้มันรู้จักงวดเพิ่นว่าสี่มามาแน่นอนคือกันว่าซั่น
นี่ละศูนย์สี่เนี่ยเพิ่นว่า
นั่น
เพิ่นว่าศูนย์สี่คือกันกับของ
ศูนย์สี่มาเลยเพิ่นว่า
มีเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
เจ้า
อืม
งวดนี้ผม ผมมั่นใจสองตัวนี้นะ
ครับ
สี่กับหาเนี่ยข้างบนมันบ่มีหากับมีแต่นี่เนาะมีแต่สี่นี่
ครับ
ให้ติดซุ่มนี้ไว้ แต่ข้างบนในใจผมมักสามในใจผมนะผมมักสามผมที่เรียนรูดตัวนี้แหละรูดซ้ายนี่แหละ
ค่ะ
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
อืมรูดซ้ายนี่แหละแต่มากที่สุดก็คือตัวอยู่กลางหมู่
ครับ ครับ
ค่ะ
ทางมันเที่ยว แต่ว่ามาเดือนสิบเอ็ดที่มันออกศูนย์สี่สี่ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างอะนะ
ครับ
เดือนสิบเอ็ดเคยถือ เคยถืออะมันออกตัวเนี้ย
ศูนย์สี่
อัน อันนี้เดือนเก้าเนาะไว้เดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันเคยออกข้างล่างอย่างสี่ศูนย์นะข้างบนออกศูนย์สี่นี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ผมเคยถือทั้งบนทั้งล่างก็คือ นี่แหละตัวนี้แหละ
อืม
ลองเบิง
อาจจะมาหอดรอบมันแล้วท่านผู้ชม
อาจสิปังก็ได้งวดนี้เพราะว่ามันฝันแม่นมันมันฝันฝันเกี่ยวประกอบหลายอย่างนะงวดนี้มันฝันดี
ถ้าฝันเห็นปิงนี่เจ้าสิถึกเลขเนาะ
แต่ฝันลักษณะนี่เห็นเลือดเห็นอย่างนี้มันอยาก มันอยากถือกอยู่น่ะนะ
เพราะว่างวดก่อนผุนนะเจ้าฝันเห็นปิงกับฝันว่าได้กินอันอีหยัง
เนื้ออีหยังแต่มันมักสินั่นอยู่
เออ ก้อยเนื้อก้อยหยังตอนนั้นนะเจ้ากับจังสี่ล่ะ
เมื่อคืนผมฝันว่าปีงกัดขาเอ้าผมว่าจังไดกับอันนั้นอยู่แถมมื้อนั้นเมียก็ว่าฝันว่าไอ้
เลขมากับเขาไหม แล้วฝันว่าจังไง
มีด มีดบาดมือลูกเลือดแดง้
โอ
เต็มหนึ่งว่าซั่นเฮ้ยงวดนี่บ่แม่นหวยเข้าอีกแล้วบ่เขาว่าอยู่
ค่ะ
สิรับทรัพย์อีกเดี๋ยวบ่ติ
ก็เลย เลขสูตรกับเลขฝันนี่ คือถือว่าฝันแบบนี้คือเลขเขาแต่ว่าความฝันนี่คือบ่ได้ตีเป็นเลขเนาะเซียน
บ่บ่ได้ตีเป็นเลขครับส่วนมากผมผมคิดว่าแต่ผมคำนวณหวยออกมาปุ๊บถ้าฝันลักษณะนี้คือว่าเลขเขาเพราะว่าผมสิบ่ค่อยซื้อเลขคนอื่น ผมสิซื้อเลขแต่เลขเจ้าของ
ครับ
ฝัน
ซื้อแต่เลขเจ้าของ
ฝันเสียงท้ายตัวเลขของเจ้าของออกไงซะเนาะ
แม่นครับ
ซ้ำเป็นเสียงท้ายฝันแบบนี้เธอได้เข้าตลอด
เข้าตลอดสังเกตเจตังมาถ่ายดอดผมบอกสู้คลิป
จำ จำได้อยู่จำได้อยู่
แต่วันลักษณะนี้มันสิบ่ค่อยพลาดดอก
เจ้าเคยฝันแบบนี้เราให้ข่อยฟังเลขมันเข้าอีหลีบาดนี่
เออ มันเข้ามันเข้าแทบจะทุกเทื่อที่ผมฟันลักษณะนี้
ค่ะ
มันสิแม่นแต่บ่ได้ตีเป็นเลข คิดว่าหวยมันหวยเจ้าของคำนวณออกมาเนี่ยมันเข้านะ
มันสิเข้าในเลขสูตรหวยคำนวณนี่แม่นบ่
แม่นครับ
แต่ความฝันบ่ได้ตีเนาะ
บ่ได้ตีความฝันครับ
ครับ
เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมนะคะสำหรับเลขบนกับเลขล่างเมื่อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่าเอ่อคลิปที่เร็วๆมากเพราะว่าหายแต่เลขล่างยังเลขบนเนาะสมชายเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เลยหายเลขบนนะคะ ถือว่าครบแล้วทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชม ก็ตามที่เอ่อเซียนเพิ่นไห้นะคะ เลขบน 0 2 0 3 0 4 แล้วก็2 2 2 3 2 4 นะคะถ้าเกิดว่าตัดออกนะหกตัวตัดออกตัวหนึงก็จะเหลืออยู่ห้าชุดนะคะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดกำลังแบบว่าอยากได้สามตัวก็แหะเพิ่นมีใหายแล้วก็มีหาหกแปดนะคะก็จับสองตัวมาใส่นะคะท่านผู้ชมหกศูนย์สองหกศูนย์สามหกศูนย์สี่จังสี่นะคะ หรือว่าหาศูนย์สองหาศูนย์สามหาศูนย์สี่แปดศูนย์สองแปดศูนย์สามเอ้ยแปดศูนย์สองแปดศูนย์สามแปดศูนย์สี่นะคะ เนาะเซียน
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ตัวสมชายเน้นตัวใดครับเนี่ย
ผมมักตัวนี้หลักร้อยผมมักตัวนี้
หลักร้อยไหมครับ อ๋อมาคกบ่ครับ จับใส่เลยแม่นบ่ครับ
ผมมักผมมักได้ซื้อเลยเออผมก็จับแต่ตัวนี้แหละประมาณ
หกศูนย์สองหกศูนย์สามหกศูนย์สี่หกศูนย์สามนี่เนาะครับเนาะตัวเน้นๆครับ
ผมมักตัวนี้
อืมส่วนเลขล่างนะคะท่านผู้ชมเพิ่นกะ เอ่อ
เลขล่างผมให้เน้นตัวนี้เด้อ
เน้นสี่หาแมันบ่ค่ะ
แต่ผมให้อยากให้ซื้อเมดเพราะว่ามันมีอยู่หกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อยากให้ซื้อเมดแต่มันซ้ำกลับนะแต่หากตัวใจที่จิตใจผมมักคือสองตัวเนี่ยแต่ผมมักหนักไปทางตัวนี้หลาย
สี่หา หาหกตัวรองตี
ครับผม
ที่เหลือถือว่าเป็นตัวกันตี
ครับผมแต่ถ้าผู้มากกลับไป
ค่ะ สำหรับเลขล่างนะคะท่านผู้ชม
อืม
อันบางเทื่อมันเลขมันก็บ่แน่นะมันจักสิออกตัวใดแต่ว่าความมักของเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักสี่หานะคะท่านผู้ชมอาจจะมักบ่คือกับเซียนก็ได้เนาะ
ผมผมส่วน ส่วนมากผมวงให้มันก็บ่ค่อยออกแล้วมันก็ออกกับตัววง
ตัววงบ่ครับ ออกทุกเทื่อแต่ว่ามันตัววง
เอาฟังดีๆเด้อท่านผู้ชมบ่ได้หมายความว่าวงแล้วมันสิออกเด้
อันนี้เออผมผมมักซื่อๆได้แต่ผมวงให้นั่นน่ะบ่คิดว่าหวยมันสิออกตัวใดผมก็บ่ฮู้เด้
เฮ็ดตามสูตรออกมาคือได้แบบนี้
อืมเฮ็ดตามสูตรมันออกมาอย่างสี่ แต่พักนี่รู้สึกว่ามันมันมันจะเข้าดีนะ
แต่ แต่ที่แน่ๆเลขของเขาคู่งวดได้หว่านี่
ครับ
แม่นครับ มันเข้ามาสี่งวดซ้อนเด้ย
วันนี้ก็กระชับให้หลายอยู่เนาะบ่หลายโตบ่หลายชุด
อืม มันบ่หลายงวดนี่เป็นเป็นเป็นตะเลนอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่าถิม
ครับ
ครับแม่นครับ มันมีแค่หกตัวหนึง
อย่าถิมนะคะท่านผู้ชม
ถ้าถ้าถ้าลอตเตอรี่ตัวละร้อยเนาะตัวละร้อยถ้าถือมามันได้เจ็ดพันเนาะมันคุ้มอยู่เด้
ครับ
ค่ะ
ไอ้เจ็ดพันข้างบนเขาก็มาลุ้นกันอีกทีหนึง
ครับ
ค่ะ
ว่ามันถือไหนถ้าถ้าตุถ้าถ้าลอตเตอรี่ใบละร้อยนี่จังได้มันก็ได้กำไร
ครับ
มันแม่นที่เขาบนเขาล่างก็ยังก็ได้ก็ได้กำไรอยู่ดี
ค่ะ
แสดงว่าบ่ให้กลับเลยบ่ครับเนี่ย
ลองเบิ่งบ่กลับเบิ่งจังหวัดลองเบิ่ง เพราะ
ลอง
บนนี้
ว่าหวยมันบ่ค่อยกลับนะ
บ่กลับเลยแม่นบ่ ครับ
อันเซียนสมชายถ้าเลขบนให้วิ่งตัวเดียวจะวิ่งตัวใดคะ
ผมมากศูนย์ครับ
บนนี่วิ่งศูนย์ถ้าให้วิ่งตัวเดียววิ่งศูนย์ใช่ไหม
เออ ผมมักศูนย์ในใจผมมักศูนย์
ถ้าเป็นเลขล่างเลยค่ะ
เลขล่างเนี่ยผมมักห้า
วิ่งหา
วิ่งหาแต่ว่าผมมาทั้งสองตัวนะแต่ถ้าอยากวิ่งก็คือวิ่งหานะผม
อ๋อ เด่นหาว่าไงซะ
ผมมัน อืมเด่นหา
ส่วนตัวอื่นคือตัวรอง
แม่นครับ
บนนี่ศูนย์
บนนี่ผมมักศูนย์
ล่างนี่ห้าครับ
ผมฝันอันนั้นฝันว่าอย่าว่าไอ้ล่ามกจกกระเป็ดนะผมฝันว่าเห็นนุ่มไม่ยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
สี่ขึ้นซ้อน
อ้า
อืม
แล้วบัดนี้ <laughs> คอยเลยตีนุ่มมัน มันมีสองอันมันมา
มั่นใจ มันกลม
เออ มันกลมมันเป็นศูนย์
ค่ะ
มันมีสองอันก็คือสองนะ
โอ
อื
มันยิ่งกับตีเป็
้
ม
นซี่นะ
โอ
ครับครับ
ความคิดผ้มอะนะสติเป็นเลขอะนะ
ครับ
ผมก็เลยมาร์กศูนย์ไปที่ตั้ง
ครับครับ
ความหมายของผมเหมือน
แต่ แต่ว่าอันนี้ฝันฝันต่างหากคนละมือ
ฝันแต่งงาน อืมฝัน
อันนี้ตีเป็นเลขอยู่ท่านผู้ชมตัวนี้
เออ ผมฝันก่อน ไอ้ผมเฮ็ดหวยออกมาแล้วนะแต่เมื่อกี้เมื่อกับฝัน
ค่ะ
ฝันขึ้นนี่ทัดไปอีกขึ้นสองขึ้นกับฝันอีก
อืม
ยังสี่นะมันฝันอยู่สี่เถื่อ
สี่มือพุ่นน่ะ
สี่มือความหมายมันน่ะ
อ้า แสดงว่าย่ำนี่ศูนย์มาเจ้ามั่นใจ
ผมก็เลยผมก็เลยมักศูนย์ที่ผมมาเที่ยวก่อนนะผมฝันแล้ว แต่ผมบ่อยากเว้าซื่อ้
โอ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องบ่อันนั้นปานใดนะเออ
ค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าสิเว้าดีหรือบ่เว้า
เออแมนผมก็เลยมักศูนย์แมน
ย่านว่าเว้าผัด เว้าไปผัดย่านว่าลามกจกกระเปียดเนาะ
เออว่าลามกจกกระเปียดก็เลยบ่อยากเว้าอะนะ
ค่ะ
คือที่ผมวงให้แรกๆอะผมฝันแล้ว ที่ผมมักศูนย์เด้อศูนย์เด้อนะผมมักศูนย์กับสองกัน
เอาท่านผู้ชมเพิ่นก็อดใจบ่ได้
แสดงว่ามั่นใจศูนย์สี่สี่ศูนย์ติกสัน
เออ
อดใจบ่ได้ก็เลยเว้าให้ฟังว่า
ศูนย์สองสองศูนย์บ่
อย่าคืนนมนี่มันสิเป็นเลขศูนย์น่ะนะค่ะ มันมีสองขางมันก็ต้องมีเลขสองนำแล้วก็ผู้หญิงก็เป็นสี่อันนี้ก็เป็นเอ่อเซียนเพิ่นวินิจฉัยมาท่านผู้ชมวินิจฉัยเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะคือคือคือ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายเนาะครับเนาะประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับเดี๋ยวแอดมินจะสรุปตัวเลขสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะแนวทางบนบนให้ 02 03 04 สองสองสองสามและสองสี่นะครับ นี่ก็เป็นเลขแนวทางบนเด้อครับเด้อส่วนแนวทางล่างนะครับ เพิ่นให้มาเป็นเลขสี่ห้าห้าสี่ห้าหกหกห้าหกสี่และสี่หกนะครับ นี่ก็เป็นเลขแนวทางล่างเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของเซียนสมชายก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะไม่เด้อครับ เด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคโชคมันหมานๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ
เราบอกว่าแม่ให้ให้ต้องเขียวแต่ว่าจะให้สีให้อยู่เอาไปปลูกอยู่ในหิมห้วยให้น้ำเจาะให้เอามอนใส่รถไฟมันเป็นยังหมมันจะประหยัดน้ำมันเนาะน้ำมันขึ้นหมดแล้วไม่มีเงินเติมไม่ได้เข้าใจ ยายบัวฟันแล้วเด้อยายบัวนะเอาแล้ว